สวัสดีครับเพื่อนๆ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกฤษดาหมาน้อยกับผมเลยโจ้คนเดิมนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะไม่ได้เอาน้องหมามาให้ดูแต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะไม่พูดถึงในเรื่องการไม่พูดถึงเรื่องของน้องหมา แต่วันนี้ผมจะเอาประสบการณ์ในในเรื่องของการเริ่มทำอาชีพเสริมแล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์ในการขายออนไลน์ของผมมาเป็นพ่อค้าออนไลน์มาให้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับผมนะฮะตอนนี้ผมเริ่มทำงานประจำแล้วก็ผมก็เริ่มการมองหารายได้อาชีพเสริมนะครับหรือรายได้เสริมของผมนะครับหลายคนอาจจะว่าเอ๊ะเราจะทำธุรกิจอะไรดีเราอยากจะมีแบรนด์เราจะสร้างแบรนด์ของเราได้อย่างไงนะครับ คลิปนี้ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายคนได้นะครับที่ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับสำหรับผมนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยด้วยการในการเลี้ยงสุนัขในการเพาะสุนัขนี่นะครับด้วยเริ่มต้นที่แบบไม่มีตังค์ไม่มีเงินลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวเชื่อไหมครับ แต่รู้ไหมครับผมมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงผมสามารถมีรายได้อาชีพเสริมเนี่ยงานจากการเพาะน้องหมาขายนะครับผมมีรายได้เสริมเดือนละหลายหมื่นเหมือนกัน นะครับเกือบหกหลักนะครับบางบางเดือนก็ตกหกหลักก็มี นะครับสิ่งเริ่มต้นเลยผมไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งที่จะที่จะเริ่มเลี้ยงน้องหมานะครับผมเริ่มต้นจากการ ให้เพื่อนนะครับเพื่อนแนะนำให้ผมขายสุนัข เพาะสุนัขขายเพาะสุนัขโดยการที่เขาเป็นคนลงทุนแล้วผมเป็นคนขายแล้วหักเงินลงทุนออกกำไรหารสอง นะครับชุดแรกเลยนะครับที่ผมขายผมมีกำไรอยู่ประมาณผมได้กำไรจากการขายอยู่ประมาณ สามพัน นะครับมีกำไรอยู่ประมาณ สามพัน แล้วชุดที่สองเพื่อนก็ส่งมาให้ขายอีกนะครับก็เริ่มสะสมทุนตรงนั้นน่ะนะครับมาเป็นทุนของตัวเองได้อยู่ประมาณก้อนหนึ่งและหลังจากนั้นน่ะพอเราเริ่มรู้ช่องทางในการขายนะครับพอผมรู้ช่องทางในการขายผมก็เริ่ม หาซื้อมาขายเองนะฮะเริ่มหาซื้อมาขายเองครับเพื่อนๆแต่ซื้อมาขายเองเนี่ยรอบแรกนี้ยังไม่ใช่ลงทุนคนเดียวนะครับเป็นการชักชวนเพื่อนคนอื่นมาลงทุนด้วยกัน นะครับ ชักชวนเพื่อนคนอื่นมาลงทุนด้วยกันก็คือ ลงทุนคนละครึ่งอ่ะ ลงทุนคนละครึ่งแล้วก็กำไรแบ่งกันคนละครึ่งเช่นเดียวกันและหลังจากนั้นผมก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมาสักพักหนึ่งผมเริ่มมีมีทุนอยู่ก้อนหนึ่งนะครับพอสมควรน่าจะ สองสาม หมื่นได้นะครับประมาณ สองสาม หมื่นผมเริ่ม ทีนี้เอาละเริ่มลุยเต็มที่ทำด้วยตัวเองคนเดียวเลยนะครับเริ่มทำตัวเองด้วยด้วยคนเดียวเลยนะครับผมก็เลยไปหาซื้อเริ่มจากการหาซื้อเหมาคอกถ้าเป็นภาษาวัวเนาะถ้าเป็น อีกแนวหนึ่งข้าวคนเลี้ยงวัวเขาจะเรียกว่าในฮ้อยอ่ะนะครับก็เริ่มไปหาซื้อจากตรงนั้นมานะครับแล้วก็เก็บเป็นทุนเป็นทุนมาเรื่อยๆนะครับและหลังจากนั้นก็ประกอบกันกับตัวเองก็มีลูกตัวเองก็เลี้ยงหมาด้วยนะครับผมเลี้ยงหมาด้วยผมก็ พอหมาผมท้องผมก็ขายไปนะครับแล้วก็พอท้องขายไปแล้วก็หาชุดใหม่ก็ซื้อแม่พันธุ์ตัวใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้เชื่อไหมครับจากที่ผมไม่มีเงินลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ทุกวันนี้มันสามารถ สร้างรายได้ให้ผมได้เดือนละหลายหมื่นบาท นะครับอันนี้ผมยังอยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับใครที่กำลังมองหาธุรกิจหรือมองหาช่องทางในการทำมาหากินนะครับหรือว่าใครที่มีความกังวลเรื่องเงินทุนเราจะลงทุนยังไงเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับอันนี้เลยผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินลงทุนเยอะเราไม่จำเป็นที่จะลงทุนปึ้มทีเดียวหลายบาทนะครับเริ่มต้นด้วยการทยอยเริ่มต้นด้วยการแบบ เรียนรู้ไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวแล้วผมเชื่อว่าความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกลจากทุกท่านมันจะอยู่ไม่ไกลมือของเราเลยเราสามารถเอื้อมมันได้ทุกคนนะครับ แล้วทีนี้มีเรื่องเล่าต่อมาอีกอย่างหนึ่งพอผมเริ่มเข้ามาสู่ ตลาดออนไลน์แบบเต็มตัวนะครับเริ่มต้นมาเข้าตลาดออนไลน์อย่างเต็มตัวสิ่งหนึ่งเลยที่ผมได้เจอนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับอันนี้อยากจะมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าออนไลน์ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนะครับได้ได้ได้เตือนภัยกับทุกท่านไว้ด้วย สิ่งที่ผมเจอนะครับมีลูกค้าคนหนึ่งบอกว่าอยากได้น้องหมาทักมาหาผมเลยนะครับเขาทักเข้ามาพี่คะหนูอยากได้น้องหมาอันนี้ภาษาภาษาเขียนนะแต่ผมแปลมาเป็นคำพูด <laughs> นะครับพี่คะหนูอยากได้น้องหมาหนู คือบอกว่าหนูอยากได้น้องหมาผมว่าโอเคครับสนใจตัวไหนเขาบอกว่าหนูสนใจหนู หนูอยากได้หนึ่งตัวตัวผู้แล้วก็ หนูเพราะหนูจะหนูขอเลขบัตรประชาชนหนูขอบัตรประชาชนแล้วก็ เลขบัญชีหน่อยค่ะโอ้โหด้วยความที่ผมอยากขายครับส่งไปเลยปึ้งไปโดยที่เขาไม่ขอดูรูปน้องหมาอะไรทั้งนั้นไม่รู้เลยว่าเขาอยากได้ตัวไหนอย่างไงตัวอะไรยังไงไม่ได้ส่งให้เขาดูและเขาก็ไม่ส่งมาให้ดูเขาขอแค่เลขบัญชีกับ บัตรประชาชนผมส่งไปปึ้งเลยครับเพื่อนๆส่งไปแล้วรู้ไหมครับผลตอบรับกลับมาไง หนูขอบัตรประชาชนที่ไม่มีลายน้ำหน่อย เพราะปกติเนี่ยผมจะส่งบัตรประชาชนที่มีลายผมจะเอาลายลายน้ำก็แบบว่าบัตรประชาชนนี้ใช้สำหรับธุรกรรมนี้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 เท่านั้น ลูกค้าบอกว่า พี่หนูขอบัตรประชาชนที่ไม่มีลายน้ำหน่อยผมก็เลยอุ้ย ตอนแรกอ่ะบอกว่าอุ้ยจะส่งจะทำแก้ไขให้เขาไปใหม่หรือเปล่าคิดในใจอยู่ก็เลยถามลูกค้ากลับไปว่าเอ๊ะลูกค้าครับแล้วบัตรประชาชนผมขอไปตกไทยตกลาวนะครับเฮ้ยลูกค้าครับแล้วบัตรประชาชนผมมันไม่ชัดเจนตรงไหนหรือเปล่าครับ อืมลูกค้าก็เลยตอบว่าชัดเจนค่ะแต่หนูอยากได้แบบไม่มีลายน้ำพออย่างนั้นเลยผมก็เลยว่าผมไม่สะดวกส่งครับถ้าลูกค้าไว้ใจผมก็ซื้อถ้าไม่ไว้ใจผมก็ไม่ต้องซื้อตอบอย่างนี้เลยนะครับผมตอบนี้เลยแล้วเชื่อไหมครับว่า อีลูกค้าคนนั้นก็หายเข้าไปในกลีบเมฆเลย ไม่รู้ว่าเนื่องด้วยสาเหตุอะไร เพราะผมซื้อขายสุนัขมาเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงแล้วขายมา สองสามปีเนี่ยคือ ผมทำแบบนี้ทุกครั้งแล้วก็ลูกค้าไม่มีปัญหาสักคน แต่นี่เนี่ยรายแรกเลยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะโกงเราหรือเปล่า จะเอาบัตรประชาชนของเราไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า นะครับ อันนี้ในแง่ของพ่อค้าออนไลน์ แต่ทีเนี้ยในแง่ของ ลูกค้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าตอนนี้เลยผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่หลายคนก็มีการสั่งซื้อของทางออนไลน์ใช่ไหมครับ ทุกคนต้องมีต้องมีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ อยากจะบอกฝากเตือนภัยให้กับทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นในวงการของการเลี้ยงสุนัขนะครับ มีบ่อยมาก ผมเห็นแทบจะทุกวัน นะครับ ว่ามีการว่ามีการโกง นะครับ โกงโกงยังไง โกงยังไง โกงกันยังไงเหรอครับ นี่เลยมันโกงได้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆครับ คือแค่สมัคร Facebook ไป Facebook หนึ่งสมัครตั้ง Facebook มาปื้มหนึ่งเลย พอสมัคร Facebook ปุ๊บ นะครับ ไปก๊อปรูปน้องหมาใครมาก็ไม่รู้ไปเอาน้องหมาที่ไหนมาก็ไม่รู้ หรือเอาสินค้าอะไรมาก็ไม่รู้มาวางปุ๊บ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 ในหน้า Facebook ตัวเอง แล้วก็ไปประกาศขายในกลุ่มต่างๆ ประกาศขายในกลุ่มเฟซและบางคนที่แบบเข้าไปปุ๊บเห็นอ้าวสนใจซื้อของดีราคาถูกน้องหมาสวยแต่ราคาถูก โอ้โห ตัดสินใจโอนเงินเข้าไปเลย โดยที่ไม่มีการเช็คประวัติใด ๆ ทั้งสิ้น นะครับ แล้วผมอยากจะฝากเตือนไว้นิดนึงว่า ถ้าเราอยากถ้าเราอยากจะมั่นใจว่าคนนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่า ขายจริงหรือเปล่านะครับหนึ่งเลยวิธีเช็คนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ สองสาม วิธีด้วยกันนะครับ อันนี้คือวิธีที่ผมใช้กับลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าเช็คย้อนกลับมาที่ตัวผมนะครับ วิธีแรกเลยคือ ผมจะบอกให้ลูกค้าลูกค้าเช็คที่ Facebook ผม ชื่อเฟซ นะครับสองบัตรประชาชนที่ส่งให้นะครับ ว่าชื่อเฟซกับชื่อบัตรประชาชนตรงกันหรือเปล่า และสามนะครับเลขบัญชีเลขบัญชี ชื่อเจ้าของบัญชีตรงกันหรือเปล่ากับบัตรประชาชนแล้วก็ชื่อ Facebook นะครับว่าเราขายจริงหรือเปล่า รวมทั้งประวัติการส่งการขายน้องหมาของเราในหน้า Facebook นะครับมันก็ต้องมี activity หรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่แล้วอยู่หน้า Facebook ของเรานะครับ อันนี้เลยโปรไฟล์ต้องชัดเจนด้วยนะครับ ของผมนี่เลยหน้าหล่อๆนี่เลยนะครับ เข้าไปดูได้ที่ Facebook กฤษดา คำหงษานะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมนะครับเลี้ยงเพาะน้องหมานะครับ เลี้ยงเอาความน่ารักน่ารักนะครับ ไปฝากให้กับทุกท่านนะครับ นี่เลยก่อน คลิปนี้นะครับที่เพื่อนๆได้เข้ามาดูแล้ว อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร่งด่วนขนาดนั้น เห็นของถูกแล้วไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจซื้อซื้อซื้อ อันนั้นนะครับมันโอกาสที่ที่จะทำให้เราถูกหลอกเร็ว ถูกถูกหลอกถูกโกงนะครับ หรือว่าถูกหลอกได้โอกาสสูงมากนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อความแม่นยำและความชัวร์นะครับ เราต้องมีการเช็คเช็ค double check เท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย